ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่กันกับช่อง Just Jay ในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าตัวราชาทะเลลึกนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้า GOKETSU นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะเป็น monster ตัวแรกเลยนะคะ ที่ช่องเรานะจะทำการรีวิวนะคะ ก่อนจะเริ่มรีวิวนะคะ เรามาทำความรู้จักกับประวัติคร่าวๆนะคะ ของเจ้า GOKETSU ในแอนิเมชันกันก่อนดีกว่านะ เจ้า GOKETSU นะคะเป็น monster นะที่ทางสมาคมฮีโร่ประกาศว่าเป็น monster ที่มีระดับหายนะระดับมังกรนะคะ เจ้า GOKETSU นะคะก่อนที่เขานะจะเป็น monster นะคะเขาก็เคยเป็นอดีตแชมป์ของเวทีประลองยุทธมาก่อนด้วยนะ แล้วก็เขาก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น monster นะคะ เจ้า GOKETSU นะคะตอนแรกนะเปิดตัวมาเท่มากๆเลยนะคะในแอนิเมชันเราก็คิดว่าเราจะได้เห็นฉากสู้เขาเท่ๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ทันเห็นเขาออก skill เลยนะคะ เขาก็
彼はここで死ぬべきではない。もっともっと多くの人を救うはずだったんだ。
หลังจากที่เราทำความรู้จักกับเจ้า GOKETSU ในแอนิเมชันกันไปแล้วนะคะ ต่อมานะเราก็มาทำความรู้จักกับเขาในเกม One Punch Man The Strongest กันดีกว่านะคะ เริ่มกันที่ skill แรกของเขาเลยนะ skill แรกของเขานะคะก็คือโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว สร้าง damage 120%ของพลังโจมตี มีโอกาส 100%นะคะทำให้เป้าหมายนะติดสถานะ Internal Injury นะคะ ซึ่งสถานะนี้นะคะก็จะทำให้เป้าหมายนะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 100%ของพลังโจมตีค่ะ และสถานะนี้นะคะก็จะหายไปหลังจากถูกโจมตีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะก็มีคนนะมาเมนเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานะ internal injury นะคะ ซึ่งเราก็เห็นว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เราต้องขอบคุณทุกคนเลยนะที่มาเมนให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เรานะอยากจะปักเมนของทุกคนไว้เลยนะคะ แต่ว่าเรานะไม่สามารถปักเมนหลายๆ คนได้นะคะ เราก็เลยอยากจะขึ้นไว้ในคลิปนี้นะคะ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ ก็จะได้ รู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานะนี้นะ เราจะปักไว้ตรงนี้นี่นี่ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็มาดูที่ skill ulti ของเจ้า GOKETSU นะคะ skill ulti ของเขานะคะก็คือโจมตีเป้าหมายทุกราย 3 ครั้ง สร้าง damage 180%ของพลังโจมตี และเขาก็จะฟื้นฟูค่า HP ของตัวเองนะคะ 20%จาก HP ทั้งหมดนะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็มาดูกันที่ Passive ของเจ้า GOKETSU นะคะ Passive ของเขานะคะก็คือเมื่อเริ่มการต่อสู้นะ เขาจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การรักษาแล้วก็เกราะนะคะ ของตัวเองนะ รวมถึงเพื่อนร่วมทีม 70%เป็นเวลา 2 รอบค่ะ อีกทั้งนะคะ เขายังสามารถเพิ่ม HP ตัวเองนะ 20%และเมื่อโดนโจมตีนะคะ แบบไม่ติด Critical นะคะ เขาก็จะสามารถลดความเสียหายของ damage ที่ศัตรูโจมตีมานะคะ ลงนะ3ถึง 30%เลยค่ะ สำหรับเจ้า GOKETSU นะคะก็สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายรายเดี่ยวแล้วก็โจมตีใส่เป้าหมายทุกรายได้ด้วย สำหรับใครนะคะที่ฟัง skill ของเจ้า GOKETSU แล้วสนใจนะคะก็สามารถจัดเจ้าตัวนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเรียงตามChina Server นะคะตัวนี้นะเขาก็จะเข้าเป็นตัวที่ 9 นะต่อจาก Flashy Flash นะคะซึ่งมันยังอีกหลายเดือนนะกว่าที่เขาจะเข้ามาใน Global Server อ๋อแล้วก็เราเห็นมีหลายคอมเมนต์นะคะถามถึงเวลาการเข้านะของตัวละคร SSR นะคะเราก็เลยอยากจะถามทุกคนนะว่าอยากให้เรา ทำคลิปแยกเกี่ยวกับตารางการเข้าของตัวละครไหมครับ แต่เราก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าในglobal server นะเขาจะเอาตัวละคร SSR เข้าตาม China Server หรือเปล่า เราก็เลยอยากจะถามทุกคนนะคะว่าอยากจะรู้ตารางตัว SSR ที่เคยเข้าใน China Server ไหมเผื่อจะเอามาเป็น guideline ให้ทุกคนได้นะคะยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ต่อมานะคะเราก็มาดูกันที่ combo นะคะของเจ้า GOKETSU นะคะ combo แรกนะคะก็มีบาคุซันกับโจเซ่นะคะ combo นี้นะจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีบวก 10% ค่ะ combo ที่2นะคะก็เป็นตัวละครที่ยังไม่เข้าในChina Server นะคะแล้วก็บาคุซันกาโร่ combo นี้นะคะก็ช่วยเพิ่มพลังโจมตี 10% เหมือนกันค่ะ ส่วน combo ต่อมานะคะก็เป็น ผู้ส่งสารทะเลลึกนะคะแล้วก็เจ้าเมลสกาดนะ combo นี้นะคะจะช่วย เพิ่มค่า HP ขึ้น 10% ค่ะแล้วก็ combo สุดท้ายนะคะก็ไม่รู้เลยนะว่ามีตัวอะไรบ้างนะ combo นี้นะคะก็เพิ่มค่า HP 10% เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็มาดูกันที่ไอเทมเฉพาะของเจ้า GOKETSU นะคะไอเทมนี้นะคะถ้าอัพครบ 1 ดาวนะคะก็จะเพิ่มอัตรา critical 5% ค่ะ ส่วนตราเฉพาะของเจ้า GOKETSU นะคะก็ถ้าอัพครบ 1 ดาวนะคะก็จะเพิ่มบล็อก 5% ค่ะ และนี่นะคะก็คือรายละเอียด skill ของเจ้า GOKETSU ทั้งหมดนะคะ และก่อนจะจากกันไปนะคะวันนี้นะเราก็จะทำการ random นะคะหาผู้โชคดีที่จะได้รางวัล ID เจ้าทัตสึมากิไปนะคะจากกิจกรรมคลิปที่แล้วนะคะที่เป็นรีวิว skill กาโร่นะส่วนกติกานะคะก็คือคอมเมนต์นะคะในคลิปนั้นนะแล้วก็ติด #ฉลอง 500 Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกด Pick Random Comment กันเลยดีกว่านะ มาลุ้นกันดีกว่านะคะว่าใครนะจะได้ รางวัลเจ้าทัตสึมากินะคะ ใครนะ คุณนัทชัดชัย คอมเมนต์ว่าฟังเพลินมากเลยนะคะแต่ว่าน่าเสียดายนะที่ไม่ได้ติดแฮชแท็กฉลอง 500 sub นะคะให้ดีหรือเปล่านะ ก็อยากให้นะคะแต่ว่ากลัวว่า ผู้ร่วมสนุกคนอื่นนะเขาจะเสียสิทธิ์นะคะเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องขออนุญาตนะทำการสุ่มใหม่อีกครั้งนะคะต้องขอโทษคุณนัทจริงๆนะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตสุ่มใหม่อีกครั้งนะคะมาดูกันว่ารอบนี้นะใครจะได้นะ คุณทวัชชัยนะคะ คอมเมนต์ไอ้พวก Magic Drink Man Buffet ไม่ได้ติดแฮชแท็กว่าฉลอง 500 sub นะคะ อดได้เลยนะ หรือว่าไม่ได้อยากได้อยู่แล้วเอ่ย ยังไงนะคะก็ต้องขอสุ่มใหม่อีกรอบนะคะ ต้องขอโทษคุณทวัชชัยด้วยนะ สุ่มใหม่อีกรอบนะคะ จีนัสทำโอจิโร่ทำโอโรจิ โอโรจิยังไม่เข้าเลย โอโรจิยังไม่เข้านะคะ ขอสุ่มใหม่นะ Stardust มากเลยคุณ Stardust นะคะ คอมเมนต์ว่าขอให้ได้ด้วยเถิด แล้วก็ติด hashtag ฉลอง 500 sub ด้วยนะคะ Congratulations ด้วยนะคะ คุณ Stardust ยังไงก็ช่วยติดต่อเรากลับที่อีเมล หรือว่าจะติดต่อเรามาที่Facebook Page ก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะช่องเรานะคะมีเพจแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปทักทายนะคะ แล้วก็พูดคุยกันที่ Facebook Page นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้ว <laughs> อะไร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ